Yes, I do.
ผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับ จากอภิมหาตำนานแฟนตาซีนะครับที่ทำรายได้มากมายและกวาดรางวัลออสการ์มามากมายเช่นกันนะครับ แน่นอนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง WB 100 หรือ Warner Brothers ครบ100 ปีนั้น หนึ่งในภาพยนตร์ชุดแฟรนไชส์ที่มีการนำกลับมาเพื่อเฉลิมฉลองแน่นอนครับ คือตำนานแหวนครองพิภพหรือว่า The Lord of the Rings นั่นเองทั้ง 3 ภาคนะครับ วันนี้ทีมงานเราก็เช่นเคยนะครับขยันกับการหาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน เพื่อไปรำลึกความหลงไหลที่เรามีต่อเรื่องราวของการผจญภัยของ Frodo Baggins เรื่องราวของกอลัมเรื่องราวของแหวนครองพิภพแล้วก็เรื่องราวที่เป็นศึกอันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนจะต้องจดจำไปชั่วนานแสนนานนะครับกับภาพยนตร์ชุด The Lord of the Rings Trilogy นั่นเองไปติดตามรายละเอียดที่น่าสำคัญเหล่านี้กันได้แล้วครับ
The world is changed, and some things that should not have been forgotten were lost. But the Ring of Power has a will of its own.
The Lord of the Rings สร้างมาจากนิยายแฟนตาซีระดับตำนานของ J.R.R. Tolkien และได้ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ 3 ภาคโดยสุดยอดผู้กำกับมากฝีมืออย่าง Peter Jackson สำหรับภาคแรกนั่นคือ The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring ฉายในปี 2001 และถือว่าครบ 22 ปีในปีนี้ โดยเนื้อเรื่องบอกเล่าเรื่องราวในดินแดน Middle Earth เมื่อ Frodo Baggins รับบทโดย Elijah Wood Hobbit จากหมู่บ้านชาย อันสงบสุขได้รับแหวนที่มีพลังอำนาจสูงสุดมาจาก Bilbo Baggins จนทำให้โฟรโดถูกหมายตาจากซอรอน จอมมารผู้สร้างแหวนนี้ขึ้นมา โฟรโดจึงต้องออกเดินทางเพื่อหาวิธีทำลายแหวนวงนี้ให้ได้ โดยได้รับความช่วยเหลือจากพ่อมดกันดาฟที่รับบทโดยเอียนแมคเคเลนและกลุ่มพันธมิตรแห่งแหวนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมหาศึกชิงแหวนครองพิภพกับภารกิจสำคัญที่ชี้ชะตาของทุกคนบนโลกใบนี้
Where is it?
Just tie him up and leave him. No! You know the way to Mordor.
ตามมาด้วย The Lord of the Rings The Two Towers ที่เข้าฉายในปี 2002 เล่าถึงการผจญภัยของเหล่าพันธมิตรแห่งแหวนที่ได้กระจายตัวไปทั่วเพื่อทำภารกิจเสี่ยงชีวิตเพื่อทำลายแหวนให้สำเร็จทางด้านกลุ่มของโฟรโดที่ประกอบด้วยตัวเขาและแซมไวส์แกมจีรับบทโดยชอนออสตินที่ได้เดินทางนำแหวนสู่จุดกำเนิดของมันโดยมีกอลัมเป็นผู้ช่วยนำทางไปในภาคนี้เราจะได้เห็นศึกระหว่างมนุษย์และเอลฟ์ที่ร่วมมือกันเพื่อต้านทัพจากซารูมานพ่อมดชั่วร้ายที่ใกล้เข้ามาแล้ว
The Crownless.
Again shall be king.
ก่อนจะปิดไตรภาคใน The Lord of the Rings The Return of the King ที่เข้าฉายในปี 2003 กับบทสรุปแห่งมหาสงครามชิงพิภพณแดน Middle Earth เมื่อเหล่ากองทัพแห่งพันธมิตรยังคงเดินหน้าสู่สมรภูมิยิ่งใหญ่ หลังจากพ่อมดกันดาฟได้พยายามรวบรวมไพร่พลและกองทัพที่แตกสลายขึ้นอีกครั้ง ทางด้านโฟรโดและแซมนั้น ยิ่งพวกเขาเข้าใกล้เข้าสู่ Mount Doom เพื่อทำลายแหวนในที่ที่มันถูกหลอมขึ้นมามากเท่าไหร่ ทั้งสองคนยิ่งตกอยู่ในความลำบากมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเพราะอำนาจแห่งแหวนเริ่มส่งผลต่อทุกย่างก้าว โฟรโดจึงจำเป็นต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เพื่อนร่วมทางได้แก่แซมไวส์และกอลัมที่รับบทโดยแอนดี้เซอร์คิสที่เปรียบเสมือนบททดสอบเรื่องราวความไว้วางใจและมนุษยธรรมของเหล่าผู้กล้า และภารกิจนี้จะเป็นเช่นไร พวกเขาจะสำเร็จหรือไม่ พวกเราไปร่วมเอาใจช่วยพวกเขาได้ในโรงภาพยนตร์สำหรับการกลับมาโดยเฉพาะ The Return of the King ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ สรุปว่าแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings นับว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในโลกภาพยนตร์เพราะมันกวาดรายได้ทั่วโลกทั้ง 3 ภาคไปมากกว่า 2.9 พันล้านเหรียญสหรัฐจากทุนสร้างทั้ง 3 ภาครวมกันเพียง 281 ล้านเหรียญเท่านั้น ทั้งยังได้รับเสียงวิจารณ์ในแง่บวกอย่างล้นหลามจากทั้งคอหนังและนักวิจารณ์การันตีคุณภาพล้นจอด้วยการคว้ารางวัลออสการ์หรือ Academy Awards ของ Hollywood มาครองมากกว่า 17 รางวัลจากการถูกเสนอชื่อเข้าชิงทั้งหมด 30 รางวัลจากทั้ง 3 ภาคเลยทีเดียว พบกับ The Lord of the Rings ไตรภาคอีกครั้งในวาระเฉลิมฉลอง Warner Brothers ครบ 100 ปีหรือ WB 100 ในโรงภาพยนตร์เข้าฉายสัปดาห์ละภาคนะครับ และ 2 ภาคแรกก็เข้าฉายแล้ว ซึ่งภาค 3 นั้นกำลังรอคุณผู้ชมกันอยู่ครับ ตำนาน The Lord of the Rings Trilogy ถ้ามีเวลาต้องหามาดูกันรวมแล้วเกือบ 8-9-10 ชั่วโมงทีเดียวเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าผู้กำกับ Peter Jackson นั้นคุณเก่งมาก ๆ ครับ คุณสามารถร้อยเรียงเย็บตะเข็บให้กลายเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวกันได้ ถ้าคุณดูต่อเนื่องกันจริง ๆ นะครับ ความรักมิตรภาพ ความผูกพัน ความขัดแย้ง ความแตกต่าง แล้วก็สุดท้ายความดีย่อมชนะความชั่วร้ายนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำให้เราจดจำรวมถึงตัวละครหลายต่อหลายคน ซึ่งจากนักแสดงวัยหนุ่มวัยเด็กจนกลายเป็นนักแสดงวัยผู้ใหญ่ บางคนก็อาวุโสมากๆแล้ว สูงวัยมากๆแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และแน่นอนครับ รบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ